ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ขอนอบน้อมบูชาพระรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพระบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ อันมีสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเป็นที่สุด มูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ขอน้อมจิตอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน ธรรมะจัดสรรให้เรามีโอกาสมาฟังธรรมะมหัศจรรย์ของพ่อแม่ครูอาจารย์ วันนี้ขอเสนอเรื่อง การเตรียมตัวตาย ขอเชิญรับฟังค่ะการวางจิตสุดท้ายที่จะตาย หรือเรียกว่าการเตรียมตัวตาย ถ้ามนุษย์รู้ว่าความตายนั้นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแล้ว จิตเรานั้นจะไม่ดิ้นรนขัดขืนต่อพญามัจจุราช นั้นการวางจิตสุดท้ายเป็นอย่างไร การเตรียมตัวที่จะทิ้งกาย หรือทิ้งภาระอันยิ่งใหญ่ หรือทิ้งกองทุกข์นี้ สัมภาระที่มันเป็นบ่วงเป็นความผูกพันมาช้านาน ในขณะที่เราจะต้องตายก็ดี มันจะมีความผูกพัน หรือเรียกว่ามีเวทนา เวทนาเมื่อมันเกิดขึ้น ก็จะมีสัญญา สังขารที่ไปปรุงแต่งยึด ดังนั้นเมื่อจิตของผู้ที่มีการฝึกประพฤติปฏิบัติในพรหมจรรย์ ในทาน ศีล ภาวนาจิตพวกนี้มันจะหันเหไปจับเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแทน นั้นถ้าคนไม่เคยมาฝึก ไม่เคยมาอบรมบ่มจิตในพระพุทธศาสนาแล้ว จะไม่มีทางเลยที่จะถอนจิตนั้นจากวังวนแห่งวัฏฏะได้ ดังนั้นฉันจึงบอกว่าใครก็ตามที่เอาจิตมาเกี่ยวข้องในทางบุญของทานก็ดี ศีลก็ดีภาวนาก็ดี มาเกี่ยวข้องในพระพุทธศาสนา หรือมาเป็นผู้เกิดอยู่ในศาสนาก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีบุญทั้งนั้น เพราะว่าวันใดวันหนึ่ง เมื่อเกิดทุกข์แล้ว จะเห็นคุณของศาสนา จะเห็นคุณของพระรัตนตรัย ดังนั้นการที่พวกโยมได้เข้ามาเกี่ยวข้อง ได้มาสร้างคุณงามความดี ได้มาประพฤติปฏิบัติในทางเดินรอยแห่งมรรค แห่งทางเดินของพระพุทธองค์ท่าน คำว่ารอยแห่งมรรคนี้แล เขาเรียกว่ามรดก หรือเรียกว่าเป็นลายแทง เมื่อเรานั้นอ่านลายแทงได้ เข้าใจในทางเดินได้ ประพฤติปฏิบัติตามด้วยจิตที่นอบน้อมแล้ว มีความศรัทธาแล้ว มีความจริงใจแล้วนั่นแล รอยนั้นแล ปฏิปทานั้นก็จะนำออกไปสู่แห่งจิตที่เป็นอิสระ พ้นจากการตาย พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้นการวางจิตสุดท้ายทำอย่างไร มันไม่ยาก นั่นหมายถึงว่าโยมก็เคยนอนกันอยู่แล้ว โยมเคยนอนไหมจ๊ะ ลูกศิษย์เคยครับ บางคนไม่ต้องนอน นั่งอยู่ก็ยังนอนได้ คือจิตมันหลับ เรียกว่าจิตมันนอน เข้าใจไหมจ๊ะ แท้ที่จริง จิตมันไม่ได้หลับ แต่ที่มันหลับคืออะไร กิเลสมันหลับ เพราะอะไรเล่า ก็กิเลสมันติดอยู่ในความสบาย ติดในความเพลิน ติดอยู่ในสุข พอถึงเวลาแล้ว มันก็ต้องหลับ ต้องพัก ต้องผ่อนนั่นเอง แต่มีอยู่อย่างว่า เมื่อจิตเราเป็นผู้กำหนดรู้ที่กาย ว่าเราจะทำอะไรในขณะนี้นั่นแหละ แสดงว่ากายเป็นผู้ถูกรู้ เมื่อกายเป็นผู้ถูกรู้แล้ว รูปและนามมันจะเกิดขึ้น เรียกว่าไปรู้ที่รูป อาศัยนามแห่งจิตนั้น แห่งความรู้สึกนี้ไปกำหนดรู้ ตัวกำหนดรู้หรือตัวระลึกได้ ก็คือสติ ตัวสตินี้แล ที่มันจะเป็นตัวพาให้จิตเรานั้นพ้นจากรากเหง้าโคลนตมของอวิชชา ดังนั้นการที่มีกายอยู่ จึงเรียกว่ารากเหง้าโคลนตม เพราะเรายังจมอยู่กับกองมูดของปฏิกูลเปื่อยเน่า เรียกว่าเราหลับนอนกับซากศพซากผีมาเนิ่นนาน ทำไมถึงว่าซากศพซากผี ก็ตื่นมามันจะมีกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปหมด แล้วก็ไปถ่ายของเสียอยู่เป็นประจำ นี่เขาเรียกว่าซากผีซากศพ เช่นอาหารที่เราบริโภคไป อาหารใหม่เข้าไป อาหารเก่าก็ยังไม่ออก อย่างนี้เรียกว่าซากศพซากผีที่นอนทับอยู่ในนั้น เรียกว่าเป็นกองคูดมูดเน่าทั้งหลาย ดังนั้นถ้ากรรมวาจรทั้งหลาย พุทธบริษัทผู้เจริญปัญญาแล้ว เห็นตามความเป็นจริงแล้วว่า ในกายนี้มีแต่ของโสโครก ของปฏิกูลทั้งหลาย ของเน่าเปื่อยของเน่าเหม็น พิจารณาให้เห็นเป็นปฏิกูลเปื่อยเน่า ไม่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ดี เมื่อเราไม่มีความไปพอใจมัน เมื่อนั้นก็จะเห็นตามความเป็นจริง ถ้ายังมีความพอใจอยู่ มันก็ยังติดอยู่ในมูดเน่าอยู่อย่างนั้น คือยังไม่เห็นโทษมัน ก็จะเห็นว่าสวยว่างาม ว่าความเพลิดเพลิน แต่เมื่อใดเราเห็นว่ามันเป็นทุกข์ เป็นของปฏิกูลเน่าเปื่อยแล้ว เราก็จะมีสติตื่นรู้ขึ้นมา นั้นการวางจิตสุดท้าย คือดูอารมณ์สุดท้ายของจิต ฟังให้ดีนะจ๊ะ ดูอารมณ์สุดท้ายของจิต แม้เรานั่งอยู่ก็ดี นอนเจริญสมาธิอยู่ก็ดี ก็สามารถเจริญสติได้ เพราะว่าเมื่อเวลาความตายจะมาถึง เราอาจจะไม่ได้ทรงกายนั่งได้ การทรงจิตก็คือการทรงธรรม ให้รู้กำหนดรู้อารมณ์ของจิตสุดท้าย หากว่าจิตสุดท้ายนั้นเสวยวิบากกรรม คือเวทนาที่ให้ผลอยู่ก็ดี ก็เอาเวทนานั้นที่เกิดขึ้นมาเป็นอารมณ์ แล้วมีสติกำหนดรู้ แล้วเพ่งอารมณ์นั้นลงไป ให้รู้ว่าอารมณ์ทั้งหลาย ทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น เป็นเพราะมีกาย เมื่อเราไปยึดกาย เวทนาก็จะลุกลามเหมือนไฟ นั้นการจะตัดไฟ ต้องไปตัดที่ต้นแห่งกรรมของเวทนา ก็คือการถอดถอนจิตขึ้นมา ให้เอาอารมณ์นั้นเพ่งดู เมื่อเราไปละอยู่ที่กาย เพ่งโทษในกาย ว่ากายนี้ไม่ใช่ของเรา กายนี้เป็นของสมมุติของชั่วคราวที่อาศัย กายนี้มันมีทุกข์ของมันอยู่อย่างนั้นแล้ว เป็นที่รังของโรค ควรแล้วหรือที่เราจะไปยึดไปพอใจ ไม่ควรทำภาระให้เกิดขึ้นกับกาย แล้วควรตัดกังวลทั้งหลาย เห็นว่าไม่ว่าใคร หากเมื่อมีการเกิดและยังมีตายแล้ว ก็ต้องพบแบบนี้ ดังนั้นแล้ว ไม่ว่าใคร บุคคลอันเป็นที่รัก ลูกเมีย ผัวทั้งหลาย สามีภรรยา ล้วนแล้วต้องมีจุดจบอย่างนี้ เมื่อวาระสุดท้ายมาถึง ก็ควรไม่ต้องห่วงใคร เพราะว่ามนุษย์นั้นก็มีกรรมเป็นของตัวเอง ดังนั้นแล ต้องเป็นผู้มีสติเท่านั้นที่จะหลุดพ้นได้จากพยามาร จากเวทนาที่บีบคั้นจิต เมื่อมันมีเวทนาบีบคั้นจิตมาก อกุศลมันจะเข้ามาแทนที่ ดังนั้นการภาวนาจิตนี้ การเจริญสมาธิ การเจริญสตินี้ ก็เพื่อประโยชน์อันสูงสุด ที่เรานั้นเมื่อวาระของจิตสุดท้ายมาถึง เราจะถอดถอนจิตออกมา เพื่อวางกายนี้คืนสู่ธรรมชาติของโลก คือไม่ยึดอะไรทั้งนั้นที่จะเอาไป ให้ยึดองค์ภาวนาไว้ ถ้าหากขณะจิตนั้น กำลังที่จะภาวนามันไม่มี ให้เรากำหนดรู้อารมณ์จิตนั้น คือวางเฉยกับอารมณ์แห่งเวทนา คือไม่ปรุงแต่ง ให้รู้แต่เวทนานั้นที่เกิดขึ้น เมื่อรู้เวทนาที่เกิดขึ้น ก็คืออารมณ์ จนเห็นอารมณ์นั้นเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป พอไม่มีอารมณ์ไปปรุงแต่งหรือไม่มีอุปาทาน หรือไม่มีความหดหู่ คือไม่สนใจมัน มันจะเจ็บ มันจะปวด มันจะมีเวทนาอย่างใด ก็ให้วางเวทนานั้น วางอย่างไร วางจิตให้เป็นปกติ ถ้ามันยังวางไม่ได้ ก็เอาอารมณ์นั้นแลที่เกิดขึ้นของเวทนา ไปละที่กาย ไปถอดถอนกายขึ้นมาอย่างที่บอก นั้นอารมณ์แบบนี้ที่เราจะเท่าทัน ที่จะถอนจิตออกจากทุกข์ในวาระสุดท้าย ต้องฝึกให้เป็นปกติเสียก่อน นั่นก็คือ ก่อนที่เราจะนอน ให้พิจารณาละสักกายทิฏฐิ ว่ากายสังขารทั้งหลายทั้งปวงนี้ ที่เราได้อาศัยอยู่นี้ เป็นของชั่วคราว ไม่ใช่ของของเรา หรือว่าของใครทั้งนั้น เป็นของเพียงสมมุติขึ้นมา เป็นที่อยู่ที่อาศัยให้เรานั้นประกอบคุณงามความดีเท่านั้น แล้วเพ่งโทษลงไป การเพ่งโทษในกาย จะรู้ได้อย่างไรว่าโทษในกายมันมีอะไรบ้าง ก็กายนั้นเป็นที่อยู่ของโรค กายนี้เป็นของมูดเน่า เป็นของไม่สะอาด เป็นที่ไหลเข้าไหลออกของของปฏิกูล เมื่อเราพิจารณาได้อย่างนี้ อาการแห่งการปลงของจิตมันก็เริ่มเกิดขึ้น เมื่อมันปลงได้ ธรรมชาติของจิตโดยธรรมชาติมันก็จะวางอารมณ์เหล่านั้น โดยธรรมชาติของมันเอง เข้าใจไหมจ๊ะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเป็นสะพานบุญให้กับผู้มีบุพกรรมวาสนาต่อกัน เพื่อเป็นการสร้างบารมีอย่างหนึ่ง กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนในการรับฟังคลิปใหม่ต่อไป และเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่ธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยธรรมสมเด็จโต ขอพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ การประกอบกรรมดีของท่านทั้งหลาย และบารมีขององค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง มูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ขอกราบขอบพระคุณ สวัสดีค่ะ